สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าข่าวนะครับ เล่าข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจจีนชะลอตัวในไตรมาสที่ 2 เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่แน่นอนนั่นเองนะครับผม สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ผู้บริโภคยังคงรัดเข็มขัดความเคลื่อนไหวภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวนั่นเองนะครับผม สำนักข่าวแซนนิวนิวเอเชียรายงานว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจจีนชะลอตัวในไตรมาสที่ 2 เป็นผลมาจากการชะลอตัวของภาคอุตสาหกรรม บวกกับราคาวัตถุดิบที่ราคาสูงขึ้น และการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับผม ตัวเลข GDP ของประเทศจีนขยายตัว 7.9% ในเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนปี 64 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งถือได้ว่าต่ำกว่าโพลของสำนักงานข่าวรอยเตอร์ที่มีการคาดการณ์เอาไว้ที่ 8.1% ขณะที่เศรษฐศาสตร์จากธนาคาร UOB ในสิงคโปร์ชี้ว่าถึงแม้การเติบโตจะน้อยกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้แต่โมเมนตัมของเศรษฐกิจถือว่ายังค่อนข้างดีนั่นเองนะครับผม ประเทศจีนซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลกได้ฟื้นตัวจากโรคโควิด -19 เป็นผลมาจากยอดการส่งออกและนโยบายที่สนับสนุนการส่งออกในทางกลับกันราคาของวัตถุดิบได้ปรับตัวสูงขึ้น ขาดแคลนซัพพลาย และมาตรการการควบคุมมลพิษในอากาศได้กระทบต่อกิจกรรมทางอุตสาหกรรม ขณะที่การเผยแพร่การแพร่ระบาดของโรคโควิดที่เกิดขึ้นในประเทศปลายประเทศจีนได้กระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภค ส่วนยอดการส่งออกของจีนได้ขยายตัวมากกว่าที่คาดการเอาไว้ในเดือนมิถุนายน แต่ด้านเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้ตั้งข้อสังเกตว่าการเติบโตของการค้าโดยรวมอาจจะชะลอในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2021 เป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นการรายงานข่าวของเศรษฐกิจของจีนนั่นเองนะครับผม ก็ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะมาเล่าอะไรก็รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ